นี่จะเป็นช่วงกลางคืนของสเปนนะคะ ชอบสไตล์ เอ่อ บาร์ร้านอาหารร้านนี้นะคะ คือธรรมดามากแต่แบบสวยมากเลยอะ ถนนคนเดิน ของ Blanes สเปนเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ มุมนี้สวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะ มีแต่เสื้อผ้าสวยๆอะร้านเนี้ย นี่สีนี้สวยมากเลย นี่จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ เนี่ยชอบแบบนี้ ชอบตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสไตล์ summer หน่อยๆเนาะ แค่นี้นะ ตอนนี้ก็มาเดินชม ร้านขายเสื้อผ้า ขาย เอ่อ หลายๆอย่างเนาะ ช่วงกลางคืนนะคะ มาเดินช่วงกลางคืนนะ ดูน้ำหอมกันนะคะ จะเป็นพวกน้ำหอมนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ